สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายปู้คนเดิมก็สิมาเว้าต่อ มื้อวานนี้เว้าเรื่องสรรเสริญพระพุทธเจ้า แต่มื้อนี้สิเว้าเรื่องทำวัตรเช้านี่ สิมีสรรเสริญพระพุทธเจ้าแล้วก็พระธรรมเดะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มื้อนี้สิเว้าเรื่องพระธรรม พระธรรมนี่เราก็สรรเสริญคือกันเดะ เพราะว่าเป็นหลักธรรมคำสอนให้เรายึดถือกันมาจนฮอดมื้อนี้ ที่เรามาวัดนี่เราได้ตรงนี้ล่ะ หลังจากเพิ่นสิพาทำวัตรเช้า เพิ่นก็สิพาสรรเสริญพระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์ มื้อนี้สิเว้าเรื่องสรรเสริญพระธรรมกับพระสงฆ์ สรรเสริญพระธรรมก็สิบอกว่า พระธรรมเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง ถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วเราสิเห็นด้วยตนเองเดะ แล้วก็สิปฏิบัติได้บ่จำได้บ่จำกัดกาล มันสิติดตัวเราไปตลอดไป แล้วก็เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว หมายความว่าเราปฏิบัติธรรม เราปฏิบัติให้เราเดะ บ่แม่นปฏิบัติให้คนอื่น การปฏิบัติธรรมทุกครั้งนี่เราต้องปฏิบัติให้เรา อันนี้คือยายปูได้จากการมาทำวัดเช้า แล้วก็มาทำวัดเย็น บัดทีนี้หลังจากที่เราสรรเสริญพระธรรมแบบนี้แล้ว ต่อไปนี่เราสรรเสริญพระสงฆ์เดะ เพราะว่าพระสงฆ์นี่เป็นพระสงฆ์ที่เราเคารพ เราไหว้ เป็นผู้นำทางศาสนา เขาเจ้าเอิ้นว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า แต่เรานี่เป็นผู้ปฏิบัตินำเพิ่น แต่เพิ่นนี่เป็นผู้ที่ว่าเป็นสาวก หมายถึงว่า ศูนย์รวมเทิงผู้นำศาสนา ผู้เผยแผ่ แล้วก็ผู้ที่ว่าสิพาศาสนาไปได้จักหลายพันปีก็คืออยู่ที่พระสงฆ์ ถ้ามีพระสงฆ์บวช มีพระสงฆ์จำพรรษา มีพระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ประเทศ คนที่นับถือศาสนาพุทธหรือสถาบันศาสนาเราก็สิไปได้ไกล เราจั่งมีบทสรรเสริญ สรรเสริญพระพุทธ สรรเสริญพระธรรมคือเอาไปปฏิบัติ สรรเสริญพระสงฆ์บัดทีนี้ พระสงฆ์คือสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ปฏิบัติดีแล้ว พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านี่ ปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นทางออกแห่งทุกข์ คล้ายๆกับว่าเพิ่นก็สิมาสอนเรื่องธรรมของเราออกจากทุกข์ เราก็เลย พระสงฆ์นี่เพิ่นสิมีบทปฏิบัติหลายกว่าพวกเราเดะ เพราะว่าเพิ่นเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เฮานี่สิมาแค่ เฮานี่สิเอาไปแค่หั้นเว้าแล้วก็นิดเดียว คือเราสิไปได้แค่ข้อปฏิบัติให้พ้นทุกข์ คืออริยสัจสี่ เอาออกให้พ้นทุกข์ แต่ว่าพระสงฆ์นี่เป็นผู้สาวกคือรวมถึงการเผยแผ่ศาสนา การสืบทอด การหยังอยู่หั้นหมดเดะ อยู่หั้นเบิด บัดทีนี้ พระสงฆ์นี่ควรแก่สักการะบูชา ควรแก่ ที่เขาจัดไว้ต้อนรับ หมายความว่าเป็นที่เราสักการะบูชา จัดไว้ต้อนรับ เวลาเรามาวัดนี่เราสิรู้ว่า ชั้นของพระสงฆ์เพิ่นสินั่งต่างหาก เพิ่นสิต่างกับโยมอยู่ตรงที่ว่าเราต้องถวายอาหารเพิ่นจั่งฉันได้ เดะ บ่แม่นเพิ่นสิมาจับกินเองคือเก่า คือพวกเรา แต่ว่าสมมุติว่าสมัยแต่กี้นี่ สิมีเณรน้อย เณรน้อยนี่ก็สิถวายอาหารจั่งซี้นะ เพิ่นถ้าใส่บาตรแล้วเพิ่นสิฉันข้าวอยู่ในบาตรนั้นได้ เพราะว่าคนถวาย คนใส่บาตร แต่ว่าหั้นสมมุติว่าอยู่นำวัดจั่งซี้ต้องมีคนถวาย บัดทีนี้ เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรอัญชลีเป็นที่น่ากราบไหว้บูชา เป็นเนื้อนาบุญของโลก หมายความว่าเป็นผู้ที่ให้ เป็นผู้ที่ว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลาย ให้ข้อคิด เป็นทั้งให้ข้อคิดสืบทอดศาสนา แล้วก็ หาความรู้ใส่เจ้าของ ปฏิบัติได้ ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบทั้งหลายอยู่ที่พระสงฆ์เบิด แล้วก็ เป็นที่น่าเคารพบูชา แล้วก็ เป็นที่น่านอบน้อม เป็นที่ควรไหว้ควรอัญชลี อันนี้คือเราสรรเสริญพระสงฆ์ บางคนนี่บ่รู้เดะ คิดว่า พระสงฆ์สิมีนิดหน่อย เห็นเพิ่นย่างไปย่างมานี่ สิคิดว่า เพิ่นนี่ มาเฮ็ดอิหยังบ่แม่นเดะ มันบ่แม่นมาแต่บิณฑบาตอย่างเดียวเดะ เพราะว่าเพิ่นเป็นสาวก หมายความว่า ขนบธรรมเนียมประเพณีอิหยังทุกอย่างอยู่ที่พระสงฆ์เบิด บ่ว่างานทุกงานของเราสิ มีพระสงฆ์ร่วมด้วยรวมเทิง บุญ ประจำปี 12 เดือน มีเบิด แต่ว่าหลักธรรมของเพิ่นสิออกในลักษณะที่ว่าสอน เพราะว่าเพิ่นเป็นสาวก สิในออกในลักษณะเผยแผ่แล้วก็สืบทอด ศาสนา แต่เรามา จั่งพวกยายปูนี่ก็สิมา สวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นคือเอา อริยสัจสี่นี่ล่ะไปปฏิบัติเพื่อการครองเรือนเดะ แต่พระสงฆ์เพิ่นสิการสืบทอดพุทธศาสนาเดะ การสืบทอดการเผยแพร่การที่ว่าทุกอย่างที่สิเฮ็ดให้ศาสนาเรายาวต่อไป บางคนบ่รู้เดะ เอ๊ะ เพิ่นเอาเงินไปหยัง เพิ่นเอาไปหยัง ที่จริง เพิ่นบริหารในวัดนี่ล่ะ ทุกสิ่งเดี๋ยวนี้มันต้องใช้เงิน รวมทั้งการเจ็บป่วยการหยังของเพิ่นพร้อม บางครั้งเพิ่นสิ คนสิคิดว่าแต่ พระสงฆ์เฮ็ดนั่นได้บ่เฮ็ดนี่ได้บ่ เพิ่นมีข้อวัตรข้อปฏิบัติอยู่ เพราะฉะนั้น พระสงฆ์คือเนื้อนาบุญ ที่เราสิต้อง กราบต้องไหว้แล้วก็ ทุกวันพระควรสิมาฟังเทศน์ เพราะว่าศาสนาเราสิได้ไปได้ไกล นี่ล่ะที่สิ่งที่ยายปู้ได้คือ หนึ่ง เกี่ยวกับศาสนาก็คือ ช่วงทำวัตรเช้าเนี่ย นี่ล่ะ เราสิมีสรรเสริญพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นี่ล่ะ ที่ว่ายายปู้เว้ามื้อนี้ก็สรรเสริญพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ต่อไปนี่สิเป็น ยายปู้ก็สิเว้าคือกัน สิ่งที่ว่าเราได้ไปจากการที่เรามาวัดเนี่ย ต่อไปนี่สิเป็นในลักษณะสาธยายว่าเพิ่นจั่งใดจั่งค่อยบรรลุ เพิ่นจั่งใดจั่งค่อยตรัสรู้ได้ อันนี้หมายถึงโยมเดะ บ่ได้เกี่ยวกับพระเดะ หมายถึงเราน่ะ หมายถึงคน หมายถึงคนที่ว่ามาวัดเดะ บางคนสิคิดว่า เอ๊ะ พระเพิ่นเฮ็ดอิหยังซั้น บ่แม่นเดะ อันนี้คือคนมาวัด เราได้ไปแค่นิดเดียวหนึ่งเดะ ได้ไปแค่นิดเดียวหนึ่ง ศีลห้าที่สิไปครองเรือน สอง อริยสัจสี่ที่สิเฮ็ดปฏิบัติให้เจ้าของพ้นทุกข์ เพียงนิดเดียว แต่ของเพิ่นนี่มันหลาย อันนั้นเป็นสาวก เพิ่นว่าจั่งซั้นเถาะ สาวกพระพุทธเจ้า เป็นเนื้อนาบุญ เป็นผู้ที่น่าเคารพบูชา เป็นผู้ที่สมควรอัญชลีอยู่ในนี้เบิด มื้อนี้ก็มีแค่นี้ แต่ว่ามื้อต่อไปก็สิมาเว้าอีกคือเก่า ต่อกันคือว่า คนมาวัดเนี่ย กับเพิ่นที่ว่าเผยแผ่มาแล้ว อยากให้คนมาศาสนาทุกวันพุธมาหยังมาร่วมกัน สรรเสริญพระพุทธเจ้า เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็สวดบทที่ว่าเฮ็ดจั่งใดเราจั่งค่อยหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ แต่ว่าการว่าหลุดพ้น การปล่อยวางบ่แม่นขี้คร้านเด้อ มันต้องแยกกันเดะ มันบ่แม่นว่าขี้คร้านเดะ เขาเอิ้นว่าขยัน มีสติ แล้วก็มีความคิดที่ดีเดะ เป็นการบ่ศีล เป็นการที่บ่ใส่ร้าย เป็นการที่บ่มุ่งร้าย เป็นการที่ว่าจั่งซี้เดะ บ่แม่นว่าปล่อยวางสอนให้ขี้คร้าน บ่แม่น ปล่อยวางบ่เฮ็ดอิหยังเลย บ่แม่นเดะ ปล่อยวางคือปล่อย บ่ยึดติด สิ่งที่ควรที่บ่ยึดติด บ่ยึดติดสิ่งที่ว่ามันเป็นไปบ่ได้เดะ เพราะว่าศาสนาพุทธเราเน้นทางวิทยาศาสตร์มากกว่าเดะ สิ่งที่เห็นจริงปฏิบัติได้ ปฏิบัติชอบแล้วได้จริง มื้อนี้ก็มีเท่านี้ สวัสดีค่ะ